หายป่วยแล้ว ไอล์ตันพร้อมคัมแบ็กรับงานทีมไทยลีก ไอล์ตัน ซิลวา อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีกหนึ่งซีซั่นที่แล้ว ยืนยันพร้อมกลับมาคุมทีมในประเทศไทยอีกครั้ง หลังเจ้าตัวกลับไปรักษาอาการป่วยด้านสุขภาพที่ประเทศบราซิล จึงต้องแยกทางกับทีมอย่างช็อกแฟนบอล กุนซือวัย ห้าสิบสาม ปี สร้างประวัติศาสตร์โดยการพากวางซงมหาภัย คว้าแชมป์ไทยลีกอย่างยิ่งใหญ่ เป็นครั้งแรกของสโมสร เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทว่าปัญหาด้านสุขภาพ รวมถึงการไม่มีโปรไลเซนส์คุมทีมลงเล่นในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทำให้ตัดสินใจแยกทางกับทีมในที่สุด กระทั่งเจ้าตัวกลับไปพักฟื้นที่บ้านเกิดจนหายดีแล้วในเวลานี้ ล่าสุดมีรายงานว่าไอล์ตันพร้อมคัมแบ็กกลับมารับงานโค้ชในประเทศไทยอีกครั้ง โดยพร้อมรับพิจารณาทุกข้อเสนอ หากมีทีมใดสนใจอยากได้ไปนั่งแท่นเป็นกุนซือใหญ่ สำหรับไอล์ตันถูกแดนจากผู้ช่วยโคเช่ อันเวสบอจี ขึ้นมาเป็นกุนซือใหญ่ของเชียงราย ช่วงก่อนเปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า กระทั่งพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ปัจจุบันเจ้าตัวกำลังว่างงานและใช้ชีวิตอยู่ที่บราซิล